สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งนะครับเช่นเดิมเช่นเคยนะครับกับอีสานพระเครื่องนะครับ เอฟ ซี ครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับก่อนปีใหม่นะครับช่วงเดือนธันวานะครับ วันนี้ก็มาพบกันแล้วนะครับ พบกันในวันที่เก้ามกรานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเป็นปีใหม่นะครับ เอฟ ซี ครับรอบนี้นะครับจะมีวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับแล้วก็วัตถุมงคลของหลวงปู่เวินนะครับ พุเดสโกนะครับที่อำเภอยางตลาดนะครับซึ่งท่านก็เป็นสามิกธรรมกับ หลวงปู่ศิลานะครับหลวงปู่ศิลาท่านเคย กล่าวไว้ว่านะครับใครอยากรวยให้ไปกราบหลวงปู่เวินนะครับซึ่งเป็นเกจินะครับพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกท่านหนึ่งอีกรูปหนึ่งนะครับ แห่ง เมืองน้ำดำนะครับหรือจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองนะครับ เอฟ ซี ครับสำหรับวันนี้นะครับจะไม่ ยาวนะครับก็จะ รวบรัดให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมได้เช่านะครับ วันนี้วัตถุมงคลทั้งของหลวงปู่เวินและหลวงปู่ศิลานะครับในราคาที่ เอฟ ซี จับต้องได้นะครับพาราเบาๆนะครับช่วงนี้เศรษฐกิจก็ ยังไม่ค่อยดีนะครับ ก็แบ่งปันให้ เอฟ ซี ไป ในราคาที่พอจับต้องได้นะครับ เอฟ ซี ครับสำหรับเหรียญแรกนะครับ เอฟ ซี ครับสำหรับเหรียญแรกนะครับก็จะเป็นนะครับ ที่เปิดนี่เลยนะครับ เป็นเหรียญเมตตาของหลวงปู่เวิร์นนะครับเป็นเหรียญเมตตาของหลวงปู่เวิร์นนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆนะครับจัดสร้างเมื่อปีหกเจ็ดนะครับที่ผ่านมานะครับ เป็นเนื้อนะครับ เป็นเนื้อมหาชนวนทองแดงกะไหลทองนะ เอฟ ซี สร้างแค่นะครับสร้างแค่ สามพัน เหรียญนะครับ เอฟ ซี เนื้อมหาชนวนทองแดงกะไหลทองนะครับ เอฟ ซี รายการที่สิบหกนะครับ รุ่นเมตตานะครับเหรียญรุ่นเมตตานะครับ หลวงปู่เวิร์นนะครับช่วงนี้เก็บได้เก็บนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจ อยากเช่าบูชาเก็บได้เก็บนะครับ เป็นกระไหลทองนะครับ พา เอฟ ซี ชมนะครับดูความคมความชัดนะครับ ผมว่าเป็นเหรียญหนึ่งนะครับที่สวยงามนะครับของหลวงปู่เวิร์นนะครับ เอฟ ซี เป็นเหรียญหนึ่งที่สวยงามนะครับ ด้านหลังนะครับ เอฟ ซี ครับ ดูครับ เหรียญนี้นะครับเลข code number นะครับ เอฟ ซี ครับ เลข code number นะครับ หนึ่งห้าหนึ่งแปดนะครับ เอฟ ซี ครับหนึ่งห้าหนึ่งแปดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหนุมานนะครับ หนุมานองคตนะ สวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ รับประกันพระแท้เช่นเดิมเช่นเคยนะครับอีสานพระเครื่องนะครับ เหรียญเมตตานะครับของหลวงปู่เวิร์นนะครับ เอฟ ซี ครับเนื้อมหาชนวนทองแดงกะไหลทองนะ สร้างแค่ สามพัน เหรียญนะครับ เอฟ ซี เหมือนทองจริงมากเลยนะครับ เอฟ ซี เหรียญจริงนะ สำหรับเหรียญเมตตานะครับ ดูความคมความชัดของใบหน้าของหลวงปู่นะครับ ขอบตัดนะครับ สวยๆนะครับ เอฟ ซี ครับ เหรียญนี้นะครับสำหรับนะครับ เนื้อมหาชนวนนะครับ มหาชนวนทองแดงกับไหลทองนะ เอฟ ซี นะ มหาชนวนทองแดงกับไหลทองนะของหลวงปู่เวิร์นนะครับสร้างแค่ สามพัน เหรียญนะ เอฟ ซี นะจัดสร้างปีหกเจ็ดที่ผ่านมานะ เหรียญนี้แบ่งปันให้ เอฟ ซี ไปเลยนะครับ เอาราคาแบ่งปันเลย เอฟ ซี เอาที่ หนึ่งพัน กับห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพัน กับห้าสิบ บาท รวมจัดส่งนะครับ หนึ่งพันห้าสิบ บาท เอฟ ซี สนใจทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับ สำหรับเหรียญเมตตาของหลวงปู่เวิร์นนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ เอฟ ซี ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีนะครับ อากาศหนาวเย็น เอฟ ซี ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้ อากาศเย็นๆนะครับช่วงนี้เป็นอากาศเย็น อุณหภูมิลดลงนะครับ กลางวันร้อนกลางคืนตกเย็นมาก็อากาศจะเริ่มเปลี่ยนนะครับ เอฟ ซี ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ครับ เอฟ ซี ครับต่อมาก็เป็นของเหรียญปู่เวิร์นเหมือนกันนะครับ เหรียญปู่เวิร์นเหมือนกันนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญครอบจักรวาลนะครับ ชื่อนะครับชื่อเหรียญครอบจักรวาลนะครับ เอฟ ซี ครับ เนี่ยครับรุ่นครอบจักรวาลนะครับ สร้างปีหกเจ็ดเหมือนกันนะครับเป็นเนื้อนะครับเนื้อ สาม เค นะครับ เนื้อทอง สาม เค นะครับ เอฟ ซี จัดสร้างน้อยนะครับ เป็นเหรียญครอบจักรวาลนะครับ ดูครับสวยๆนะครับ เอฟ ซี ครับ สวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ เป็นเหรียญครอบจักรวาลของหลวงปู่เวิร์นเนื้อ สาม เค นะ เอฟ ซี ครับ สนใจนะทักแชทมา เหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้เลขโค้ดจะเป็นเลขนะครับจะเป็นเลขอาราบิกนะครับ ไม่ใช่เลขไทยนะ เลขโค้ดนะครับจะเป็นเลขอาราบิกนะเลขเจ็ดหนึ่งสองนะครับเหรียญโค้ดโค้ดของเหรียญนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะต่อคำว่านะครับ รอปอจุดเวิร์นนะครับคือหลวงปู่เวิร์นนั่นเองนะครับ เอฟ ซี ครับ นะครับ เอฟ ซี ครับ เหรียญครอบจักรวาลนะครับเนื้อ สาม เค นะครับของหลวงปู่เวิร์นนะ ท่านใดสนใจนะครับทักแชทแอดไลน์มาเหรียญนี้เปิดให้อยู่ที่นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับเหรียญครอบจักรวาลเนื้อ สาม เค นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ เอฟ ซี ครับสนใจก็ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับ นะครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวจะ ไล่เรียงลำดับของพระหลวงปู่เวิร์นก่อนนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญเมตตานะครับ เนื้อนะครับเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับ เอฟ ซี สร้างแค่ สามพัน เหรียญเหมือนกันนะทองแดงผิวลุ้งนะครับองค์นี้เมตตา นะครับ เหรียญเมตตานะครับทองแดงผิวลุ้งนะ สร้าง สามพัน เหรียญนะครับ ต่อโค้ดวอแหวนนะครับ ต่อโค้ดบอแหวนนะครับ ดูครับความคมความชัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลขไทยนะครับ เลข number นะครับ สองสามนะครับสองแปดนะครับ เอฟ ซี สำหรับเหรียญเมตตาหลวงปู่เวิร์นนะครับเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับจัดสร้างแค่ สามพัน เหรียญมีกล่องเดิมๆครบนะครับ เอฟ ซี ครับ มีกล่องเดิมๆครบนะครับ มีกล่องเดิมๆครบเลยนะครับ เนี่ยครับกล่องเดิมๆครบเลย องค์นี้เปิดให้ เอฟ ซี นะครับอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เอฟ ซี ครับ สำหรับเหรียญเมตตา นะครับเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะ ทองแดงผิวลุ้งนะครับแบ่งปันให้ เอฟ ซี แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับสนใจทักแชท add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นของเหรียญปู่เวิร์นอีกเช่นเดิมนะครับ นี่จะเป็นนะครับ ดวงเศรษฐีนะครับ เอฟ ซี ครับเป็นเหรียญดวงเศรษฐี นะครับ เหรียญดวงเศรษฐีนะ เอฟ ซี นะ เหรียญดวงเศรษฐีนะครับของหลวงปู่เวิร์นนะครับ เอฟ ซี ครับ ดวงเศรษฐีนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งเช่นกันนะครับ เอฟ ซี ครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับดูครับ สวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี จะออกเขียวๆเลยนะครับเป็นผิวลุ้งเลยนะครับให้ เอฟ ซี ชมนะครับ วงชัดดูของใบหน้าของหลวงปู่นะครับ เส้นสังคตินะครับ ผ้ารัดหน้าอกนะครับรู้คมชัดสวยนะครับองค์นี้สวยนะครับ ชื่อก็ดีด้วยนะครับดวงเศรษฐีนะครับ เอฟ ซี ครับดวงเศรษฐี ด้านหลังนะครับพลิกด้านหลังมานะครับ จะเป็นเลขโค้ดไทยนะครับ หนึ่งหกสอง ห้านะครับหนึ่งหกสองห้านะ เอฟ ซี ครับหนึ่งหกสองห้านะครับ หนึ่งหกสองสี่ครับ เอฟ ซี ขออภัยด้วยหนึ่งหกสองสี่นะ นี่ก็จะตอกโค้ดคำว่าเวิร์นนะครับ สวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี ครับเนื้อทองแดงนะครับ ผิวลุ้งนะครับสำหรับเหรียญ ดวงเศรษฐีนะครับ เอฟ ซี สำหรับเหรียญดวงเศรษฐี ท่านใดสนใจก็ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับ จัดสร้างเมื่อปีหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับสำหรับดวงเศรษฐีของหลวงปู่เวินนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ผมแบ่งปันให้ เอฟ ซี ไปเลยนะครับเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับสนใจทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาเอาเก้าร้อยห้าสิบ บาทพอนะ สำหรับดวงเศรษฐีนะครับ ของหลวงปู่เวินนะ เอฟ ซี มีกล่องครบนะครับมีกล่องครบนะครับ มีกล่องครบทุกองค์นะครับสำหรับพระ ที่เช่ากับอีสานพระเครื่องไปนะครับ มีกล่องครบทุกองค์นะครับสนใจทักแชทแอดไลน์เข้ามาเอาเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับต่อมานะครับ จะเป็นนะครับ เหรียญเมตตาเหมือนกันนะครับแต่ว่า เป็นซีลเดิมนะครับ เอฟ ซี เนื้อทองฝาบาทลงยาแดงจัดสร้างแค่พันเหรียญนะครับ เนื้อทองฝาบาทลงยาแดงสวยนะครับองค์นี้ครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวจะให้ดูรูปนะครับนี่เป็นซีลเดิมนะครับ เอฟ ซี เป็นซีลเดิมนะครับยังไม่ได้แกะเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูรูปตัวอย่างนะครับ เอฟ ซี เผื่อ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะ เนี่ยครับ จะเป็นอย่างนี้เลยนะ เอฟ ซี นะ เนื้อทองฝาบาทลงยาแดงเนี่ย เอฟ ซี ดูนะครับ เอฟ ซี ดูนะครับ สวยๆเลยนะ เอฟ ซี ดูครับเนี่ยเนื้อทองฝาบาทลงยาแดงจัดสร้างแค่พันเหรียญเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี ครับ จัดสร้างแค่พันเหรียญเท่านั้นนะ จัดสร้างแค่พันเหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับเนื้อทองฝาบาทลงยาแดงแบ่งปันให้ เอฟ ซี เลยท่านใดสนใจนะ ซีลเดิมๆนะครับมีอยู่สองลุ้นนะครับ มีอยู่สองลุ้น เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับแบ่งให้ เอฟ ซี ไป ลุ้นละนะครับเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ลุ้นละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ท่านใดสนใจทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับสำหรับเมตตานะครับเหรียญเมตตานะครับเนื้อฝาบาทลงยาแดงนะครับ สร้างแค่นะครับ หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้นนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี อีสานพระเครื่องเคยปล่อยไปแล้วนะครับเคยปล่อยให้ เอฟ ซี ไปหนึ่งเหรียญแล้วนะครับสภาพสวยงามมากนะครับลงยาแดงสวยๆเลยนะ เอฟ ซี นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับสนใจทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับ สำหรับเหรียญเมตตา นะครับ สำหรับเหรียญเมตตา เนื้อฝาบาทลงยาแดงนะ เอฟ ซี มีอยู่สองรุ่นนะครับสนใจทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับ วัตถุมงคลของหลวง ปู่ศิลานะครับทีนี้นะครับเป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลานะครับ เป็นนะครับ เหรียญนะครับ รวยล้านล้านนะครับ จัดสร้างเมื่อปีหกหกนะครับเหรียญหรือว่าเหรียญอุ้มบาทนั่นเองนะ เอฟ ซี นะ เหรียญอุ้มบาทนั่นเองนะครับเป็นเนื้อนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับจัดสร้างแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เอฟ ซี จัดสร้างแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ดูนะครับความคมความชัดนะครับ ความตึงของเหรียญนะครับ อีสานพระเครื่องนะครับรับการันตีพระแท้อย่างเดียวนะครับรับการันตีพระแท้ให้ เอฟ ซี นะครับไม่มีของเก๊นะครับเก๊ก็คืนเต็มนะครับ ดูครับตัวหนังสือคมชัดนะครับ ต่อโค้ดสลอนะครับ เลข code number นะครับเจ็ดเจ็ด สี่สองนะครับเจ็ดเจ็ดสี่สองนะครับ เอฟ ซี ดูครับ ไม่มีการ ถอดบล็อกไม่มีการนั่นนะครับเป็นพระ ปั๊มจริงๆเป็นพระของแท้นะ เอฟ ซี นะ สำหรับเหรียญรวยล้านล้านนะครับ เอฟ ซี ครับ เนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับ ทองแดงผิวลุ้งสร้างแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ มีช่วงที่ราคายังบูมๆนะครับรุ่นนี้เล่นกันอยู่ที่นะครับ สองพัน กว่านะครับ สองพัน เกือบ สามพัน เลยนะ เอฟ ซี รุ่นนี้นะ มีอยู่สองเหรียญนะครับวันนี้มีอยู่สองเหรียญ อีสานพระเครื่องมีอยู่สองเหรียญนะ เป็นเนื้อทองแดงเหมือนกันนะครับ อันนี้จะออกส้มๆนะครับ โดนไฟนี่สวยเลยนะครับ ดูครับ ความคมความชัดนะครับ ต่อโค้ดสลอเช่นกันนะครับเลข code number นะครับ สามเจ็ดห้าห้านะครับ เอฟ ซี สามเจ็ดห้าห้า สำหรับเหรียญรวยล้านล้านนะครับเหรียญหรือเหรียญอุ้มบาทนั่นเองนะครับเหรียญรวยล้านล้านของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ยุคช่วง กลางปีที่แล้วปีหกเจ็ดนะครับรุ่นนี้ราคาอยู่เกือบ สามพัน นะ เอฟ ซี นะ รอบนี้นะครับแบ่งปัน เอฟ ซี เลยนะได้มา ปีหกแปดต้นปีหกแปดแล้วแบ่งปันให้ เอฟ ซี เลยนะครับเอาเหรียญละ หนึ่งพัน เอาเหรียญละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เอฟ ซี สนใจทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาเอาเหรียญ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับสนใจทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ มีอยู่สองเหรียญนะครับมีอยู่สองเหรียญกล่องครบทุกเหรียญนะครับกล่องครบทุกเหรียญ เอฟ ซี ท่านใดสนใจทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับ เหรียญละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญรวยล้านล้านของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับช่วงกลางปีที่ผ่านมารุ่นนี้เกือบ สามพัน นะครับ เอฟ ซี ครับ เกือบ สามพัน นะครับ ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับ เอฟ ซี สนใจวัตถุมงคลรุ่นไหนนะครับ สนใจวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาหรือหลวงปู่เวิร์นนะครับ ทักแชทเข้ามาได้เลยนะ เอฟ ซี นะ สนใจรุ่นไหนก็ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาวัตถุมงคลกล่องครบทุกองค์นะครับมีกล่องเดิมครบทุกองค์นะ เอฟ ซี นะ ต่อมานะครับ ต่อมาจะเป็นนะครับ เอฟ ซี ครับ ต่อมาจะเป็นปิดตานะ เอฟ ซี ปิดตารุ่นนี้นะครับ ปิดตารุ่นนี้ปิดตาจัมโบ้นะครับปิดตาจัมโบ้ ปิดตาจัมโบ้กนกข้างนะครับ เอฟ ซี รุ่น รวยหมื่นล้านนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันเหนือดวงนะครับ งานกฐินปีหกเจ็ดนะครับวัดโพสีสะอาดนะครับ หรือว่าวัดสวนสงแกเปะนั่นเองนะครับซึ่งเป็นวัดเก่าที่หลวงปู่อยู่นะครับ ซึ่งเป็นวัดเก่าที่อยู่หลวงปู่อยู่นะครับ เอฟ ซี ครับ ครับสำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับ เป็นผงธูปนะครับเป็นผงธูปตะกรุดสามดอกนะครับ เอฟ ซี เป็นเนื้อผงธูปตะกรุดสามดอกนะครับ เอฟ ซี เป็นเนื้อผงธูปตะกรุดสามดอกนะ รายการที่หกนะครับดูด้านหลังนะครับ เอฟ ซี ครับ เป็นยันเหนือดวงของหลวงปู่นะครับ จะมีต่อโค้ดคำว่านะครับสสลานะครับอยู่ด้านซ้ายนะครับและจะมีเลขโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ เลขโค้ด สามเก้านะครับ เอฟ ซี ครับเป็นเนื้อผงธูปนะ เอฟ ซี นะเป็นเนื้อผงธูป เป็นเนื้อผงธูปฝังตะกรุดสามดอกนะครับ ฝังตะกรุดสามดอกนะครับตะกรุดเป็นตะกรุดทองทิพย์นะ เอฟ ซี เป็นตะกรุดทองทิพย์นะครับ เป็นตะกรุดทองทิพย์นะฝังตะกรุดสามดอก กระหนกข้างนะครับ ปิดตากระหนกข้าง งานกฐินปีหกเจ็ดนะ เอฟ ซี ดูความคมความชัดเหนือผงธูปนะ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ครับท่านใดสนใจนะครับปิดตากระหนกข้างนะครับ ออกวัดโพสีสะอาดนะครับ หรือวัดสวนสงแกเปะนั่นเองนะครับที่หลวงปู่จำพรรษาอยู่ก่อนที่หลวงปู่จะมาอยู่ธรรมอุทยานนะครับ เอานี้นะครับแบ่งปันให้ เอฟ ซี ไปเลยนะครับเอาอยู่ที่นะ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอฟ ซี สองร้อยห้าสิบบาท ท่านใดสนใจทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ด้านหลังเป็นยันเหนือดวงของหลวงปู่เลยนะครับ เอฟ ซี จะมีคำว่ารวยหมื่นล้านนะรวยหมื่นล้านนะครับ สำหรับปิดตาจัมโบ้เนื้อผงธูปตะกรุดทองทิพย์ฝังตะกรุดทองทิพย์สามดอกนะครับ เอฟ ซี มา สนใจทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับแบ่งปัน เอฟ ซี ไป ต่อมานะครับต่อมาก็จะเป็นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นนะครับ รายการนะครับ ปิดตาจัมโบ้กระหนกข้างเหมือนเดิมนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อชานหมากนะครับ เอฟ ซี เป็นเนื้อชานหมาก หน้ากากทองเหลืองนะครับเนื้อชานหมากหน้ากากทองเหลือง เอฟ ซี ดูนะ จะต่อโค้ด ด้านซ้ายจะต่อคำโค้ดคำว่าซอสลาเหมือนกันนะ ซอสลาเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี ด้านขวาจะตอกเลขนะครับองค์นี้จะเลขสามหลักนะองค์เมื่อกี้เลขสองหลักนะครับ เอฟ ซี สองสี่ห้านะ เอฟ ซี สองสี่ห้า เนื้อชานหมากนะครับเนื้อชานหมากหน้ากากทองเหลือง เอฟ ซี ดูครับสวยนะครับ เนื้อชานหมากหน้ากากทองเหลืองนะครับ สวยมากเลยนะครับนิ้วเต็มครบนะครับ นิ้วเต็มครบเลย องค์นี้นะครับสำหรับปิดตากระหนกข้างปิดตาจัมโบ้กระหนกข้างนะครับ รุ่นนะครับรวยหมื่นล้านนะครับ เอฟ ซี แบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับองค์นี้นะครับเนื้อชานหมากหน้ากากทองเหลืองนะเอาอยู่ที่สามร้อย ห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาท สามร้อยห้าสิบบาท ไม่แพงนะ เอฟ ซี ปิดตาจัมโบ้รุ่นนี้นะสวยนะครับท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์กันเข้ามาเอาสามร้อยห้าสิบบาท เอฟ ซี ครับ สนใจทักแชท add ไลน์กันเข้ามาได้เลย อีสานพระเครื่องพร้อมจัดส่งให้ฟรีนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับ สนใจทักแชท add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ มาแล้วครับ เอฟ ซี ครับ ช่วงบูมบูมราคาอยู่ที่ แปดร้อย เก้าร้อยเลยนะครับสำหรับเนื้อผงขาวนะครับจัดสร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะ เนื้อผงขาวนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ เอฟ ซี ครับ ในคลิปเก่าๆ เอฟ ซี ดูได้นะครับตำหนินะครับ จุดสังเกตนะครับหนึ่งเส้นนะครับ ก็จะมีเนี่ยด้านแถวเนี่ยครับเนี่ยแถวไหล่หนึ่งเส้นนะครับ เอฟ ซี แต่ผมเคยบอก เอฟ ซี นะครับที่ผมดูประจำคือใต้ฐานตรงนี้ตรง สระอินะครับสิริตรงสระอิจะมีเส้น ตัดเป็นขีดนะครับนะครับ เห็นเป็นบั้งเลยของแท้นะครับ จมูกคมๆนะครับ เอฟ ซี จมูกคมๆจมูกคมๆนะครับ จมูกคมๆเลยนะครับ เนื้อผงขาวแล้วครับหรือเนื้อผงพุทธคุณนะครับ เนื้อผงพุทธคุณ รอบนี้มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี เลยนะครับรอบนี้แบ่งปันให้ เอฟ ซี องค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับมีอยู่สององค์จมูกร้อยทุกองค์เลย เอฟ ซี จมูกร้อยทุกองค์เลยนะครับไม่มีตำหนินะครับ เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งนะครับองค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทสนใจทักแชท add ไลน์กันเข้ามาสำหรับ นั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ นั่งเมฆเลื่อนยศนะครับสำหรับนั่งเมฆเลื่อนยศเนื้อผงขาวหรือผงพุทธคุณนั่นเองนะครับ มีอยู่สององค์ทักแชท add ไลน์กันเข้ามาได้เลย นะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์กันเข้ามานะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นนะครับ ปิดตาพังพการนะครับปิดตาพังพการ เนื้อสนิมแดงนะครับองค์นี้เนื้อสนิมแดง เอาองค์ละสามร้อยห้าสิบนะครับวันนี้แบ่งปันให้ เอฟ ซี เนี่ยสนิมแดงสามร้อยห้าสิบนะครับ สนิมแดงสอง สามร้อยห้าสิบนะครับ พิเศษเข้ามานะครับ เป็นเนื้อฉนวนนะครับลงยา น้ำเงินนะฉนวนลงยาน้ำเงิน จัดสร้างน้อยนะครับองค์นี้ไม่กี่เหรียญนะ ดูครับ เลข code number นะครับ เอฟ ซี ครับห้าสามสามนะห้าสามสามเนื้อสนิมแดงเออเนื้อฉนวนนะครับเนื้อฉนวน ลงยาน้ำเงินนะองค์นี้เอาห้าร้อยห้าสิบครับห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็มีนะครับ เนื้อทองแดงนะครับลงยาขาว เนื้อทองแดงลงยาขาว เอาอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบเช่นกันนะครับสนใจทักแชทแอดไลน์กันเข้ามา เลขโค้ดนะครับทองแดงลงยาขาว หนึ่งเก้าสี่นะครับหนึ่งเก้าสี่นะครับ เอฟ ซี ครับสนใจรุ่นไหนของอีสานพระพระวัตถุมงคล ที่อีสานพระเครื่องนำมาแบ่งปันให้บูชาวันนี้นะ เอฟ ซี ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับอีสานพระเครื่องพร้อมแบ่งปัน ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะ เอฟ ซี นะไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่เวิร์น วัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาทักแชทแอดไลน์มาคุยกันได้นะครับวันนี้ราคาเบาๆนะครับ เอฟ ซี สนใจรุ่นไหนก็ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับ ครับวันนี้อีสานพระเครื่องก็ได้นำวัตถุมงคลนะครับ มาให้ เอฟ ซี ได้เช่าหาบูชากันนะครับ มีไม่มากนะครับ มีไม่มากไม่มีจะมีทั้งพระเหรียญและพระผงนะครับ ครับ เอฟ ซี ครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะที่เช่าหาวัตถุมงคลกับอีสานพระเครื่องไป นะครับอีสานพระเครื่องก็ได้จัดส่งไปนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ต่างประเทศนะครับต่างประเทศก็จัดส่งไปให้แล้วนะครับต่างประเทศหรือในประเทศนะ ชอบรุ่นไหนหรือสนใจองค์ไหนทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับอีสานพระเครื่องพร้อมบริการจัดส่งให้ เอ่อ เอฟ ซี นะครับ รับพร้อมรับประกันพระแท้ให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี นะ รับประกันพระแท้ให้ด้วยสนใจทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับ ครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่ๆน้าๆครับเข้าปีใหม่แล้วก็ขอนะครับ บารมีของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทบารมีของหลวงปู่เวิร์นคุเนสโกนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับให้พี่ๆน้าๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ทุกๆท่านนะครับพบศพ พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ตั้งแต่ต้นปีหกแปดตลอดไปนะครับการเงินการงานอย่าได้ขาดไม้ขาดมือให้มีเหลือกินเหลือใช้นะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ตกทุกข์ได้ยากเก็บป่วยอยู่ก็ขอให้หายขาดนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับมันหามันทำมันทานเหมือนคำหลวงปู่ศิลาสิริจันโทท่านได้สอนไว้นะครับ เอฟ ซี ครับวันนี้นะครับอีสานพระเครื่องก็จะขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับอย่าทิ้งกันไปไหนนะครับ เอฟ ซี ครับอีสานพระเครื่องก็ยังคิดถึงพี่ๆนะนะ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีครับ